อ่ะทีนี้ประเด็นเรื่องของน้ำมันนะพี่เปียกเมื่อกี้ผมให้กราฟดูคร่าวๆแล้วนี่ตลาดน้ำมันดิบเบรนท์ครับพี่เปียกกำลังชนเส้น200ครับพี่เปียกตรงนี้นะฮะ
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ตลาด
คืออันเนี้ย
ไนเม็กซ์
อ่ะ ไอเม็กซ์
นี่ฮะนี่ก็ใกล้ชนเส้น200นะ หุ้นที่เราซื้อไว้นานแล้วเอาเริ่มจากตัวใหญ่พี่ใหญ่เลย
ผมให้
นี่ครับปตท.
เออ
มาแล้วครับพี่เปียก
ปตทเรามันติดอยู่33หลายรอบแล้วใช่ไหมหมอผมจำได้
อันนั้นเป็นจุดขายระยะสั้นเราครับพี่เปียก
3350เนี่ยยังไงเรายังไงเราก็ขายที่เดิมนะหมอเราทำมาหลายรอบ
ใช่ครับเพราะว่าครั้งที่แล้ว พี่เปียกก็ให้เข้าตรงนี้ครับนี่ฮะ30.25 บาทเนี่ยครับซื้อมาตั้งนานแล้วมีลูกค้าถามเหมือนกันว่าโอ้โหซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วเมื่อไหร่จะได้ขายบอกใจเย็นๆนะเนี่ยมาแล้วเนี่ยฮะเนี่ย
อืม อืม
ก็คงจะได้แล้วล่ะครับรอบนี้
ครับรอบนี้ 3350
แต่ว่าก็ใกล้จุดขายใกล้จุดขายมากแล้ว
ครับ
33.50 นะครับ 33.75 แถวๆนี้ครับแถวข้างบนนะครับ
ครับ ครับ
ก็เป็นจุดขายก็อีกนิดเดียวเพราะว่าตอนนี้ก็
ครับ
32.75 บวกมาอีก75 สตางค์ก็ได้แล้ว
ครับตรงนี้ซื้อไม่ได้แล้วนะครับตรงนี้ซื้อไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวรอรอบหน้านะครับ <laughs> ไอ้รอบที่ลงนี่ก็เดินแล้วบางคนมี27 บาททำไงฮะพี่เปียกเอา27 บาทเนี่ยตรงเนี้ยที่เราไปเคาะประตูบ้านเขาซื้อ
ก็ต้อง ก็ต้องขายไปครับเพราะว่ามันไม่ผ่าน3350อ่ะ
เพราะบางคนอึดอัดอยากจะขายเพราะว่าเราเคาะประตูบ้านซื้อกันมาตั้งแต่ต้นปีที่แล้วนู่นพี่เปียกมีนา
ก็ว่าต้องขาย ครับใช่
ไอ้ 27 บาท
ถูก จริงๆถ้าเป็นคนถือปันผลเขาไม่น่าจะซีเรียสนะ
ใช่ครับเขาไม่ซีเรียสหรอก
เพราะว่าได้ปันผลเกือบ2 บาทมาเรื่อยๆนะมันจะไปกลัวอะไรนะ
ใช่ครับเนี่ยก็ใครที่มี27 บาทก็เอาอยากตามสะดวกแล้วกันฮะอยากขายอยากจะ
ตามสะดวก
ครับอยากจะถือก็แล้วแต่ไม่ว่ากันนะรับปันผลรับอะไรไปแต่ว่า
ใช่ แต่ใจผมนะ
ครับ
แต่ใจผมไม่ต้องขายก็ได้นะไอ้ราคานั้นนะ27 28นะ
ครับ แต่ว่าไอ้30.25 บาทนี่คือรอบขายเรานะครับเป็นรอบสั้นนะ
ใช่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 อันนี้เราต้นทุนต่ำ
เป็นรอบสั้น นี่ฮะเรารอบสั้นครับ
ต้นทุนเรา เออ
สผครับพี่เปียก
มาแล้ว
สผนี่ฮะข้ามเส้น200แล้วครับพี่เปียกทรงแบบนี้ฮะ
ครับตรงดีด้วยนะ
พี่เปียกมองว่าไงครับตัวนี้
ก็แนวต้านเดิมน่าจะอยู่แถวใกล้ๆ120 118ได้ปะ
ครับ ตัวเลขอยู่119ครับพี่เปียก
เราๆเนี้ยเราๆเนี้ย
เนี่ยฮะแนวต้านเดิม
18 19เนี่ยก็ดูขายแถวนั้น
จุดนี้เป็นจุดที่พี่เปียกให้เข้านะครับ105 บาทนะครับ
ครับ
เนี่ยก็พอๆกับปตท.ก็ถือมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็119ก็ขายได้แล้วครับแล้วก็รับปันผลมาแล้วด้วยนะฮะ
อืมอืม
รับปันผลมาแล้วนะครับก็ขายเล่นรอบส่วนใครที่มีทุนตรงนี้นะฮะก็เหมือนกับปตท.นะทุนต่ำ100เนี่ยครับ
ไม่ต้องขายกันนะ
ครับอยากจะถือรับปันผลอยากจะแบ่งขายบ้างก็ตามสะดวก
อืมไม่ต้องขายกันต่ำร้อย
นะตามสะดวก
ครับผม
นะครับนะฮะ แล้วก็มีท็อปไทยออยล์ครับตัวนี้แหม แข็งแรงตัวนี้ไปได้เรื่อยๆครับแต่ว่าก็ย่อแต่กราฟสวยนะครับพี่เปียก
กราฟสวยเลยถือว่าสวยเลย
ครับ ท็อปยังไงต่อครับตัวเนี้ย
ถือว่าถ้ามีอยู่ก็ ถือต่อไปได้ครับแล้วก็เราก็อยากซื้อตรงเส้นตรง37 บาท
อืม
37 บาท 50 37 บาทนะแต่ว่ามันไม่ค่อยลงมาให้ซื้อนะ
ครับ
รอบนี้นะเราถือรอบนี้นะแล้วเป็นลักษณะการเล่นเก็งกำไรไม่ใช่การถือปันผลหรือว่าเล่นรอบนะครับเพราะว่าผ่านปันผลและเล่นรอบมาแล้ว
อืม
ก็จะนักถ้าอยากเก็งกำไรจากราคาน้ำมันซึ่งเมื่อกี้หมอก็เปิดกราฟดูแล้วมันกำลังทดสอบเส้น200 วันอยู่เนี่ย คือถ้ามันข้ามได้เนี่ยราคาน้ำมันก็บวกได้คราวนี้ ไอ้ประเด็นที่ทำให้มันขึ้นมาเนี่ยมันเป็นความวุ่นวายทั้งทางอิหร่านทั้งเวเนซุเอลา
ครับ
มันเดายากมันเป็นภูมิรัฐศาสตร์ที่อเมริกาเขาคุมอยู่อะแล้วผมไม่รู้ว่าทรัมป์เขาคิดอะไรบ้างในแต่ละวันนะ
อืม เขาทำเขาคิดแล้วเขาทำเลยพี่เปียก <laughs> น่ากลัวมาก
เราก็เลยบอกว่าเอาเป็นว่าถ้าราคาน้ำมันขึ้นแรงๆจากนี้ไปเนี่ยจากเส้นทะลุเส้น200 วันจริงๆเนี่ยเราคิดผมคิดว่าผมขายนะผมไม่มั่นใจว่า
อืม
ทำเขาจะทำอะไรต่อนะส่วนตัวผมนะ
ครับ
กำไรผมจะขายสำหรับกลุ่มน้ำมันนะครับ
อืม อ่ะปิโตรเคมีนะฮะเดี๋ยวเราดูเพราะว่ามันดีขึ้นทุกตัวกลุ่มนี้นะฮะเอาดูปิโตรเคมีครับวันนี้ปตท
ครับ
GC ครับรอบสั้นเมื่อกี้เราซื้อ19บาทต่ำสุด บางคนก็ทยอยซื้อมาก็โอเคนะครับเขาก็ทยอยซื้อมา22บาทบ้างนะฮะ19 บาทบ้าง20บ้างก็โอเค
ครับ ครับ
ถึงตรงนี้นะฮะเส้น200ครับพี่เปียกตรงนี้
ครับ คือปิโตรเคมีเนี่ยมันเป็นสัญญาณกลับตัวในปูนใหญ่และ IVL ด้วยนะไปทั้ง sector เลยนะ
ครับ
ส่วนตัวผมคิดว่ากลุ่มเนี้ยเวลามันขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นไกลนะ
อืม
แล้วเวลาลงมันก็ลงแรงเหมือนที่เราเห็นกันเนี่ย
ใช่ครับ
อย่างรอบที่แล้วเนี่ย PTTGC ขึ้นจากประมาณ17 18 บาท16 17 บาท
ครับ
ขึ้นไป27ประมาณ10 บาท
อืม
ถ้าเราเอา10 บาทมาบวกกับ19 บาทก็น่าจะได้29 บาท
ครับ
ก็คือไฮเดิมของมัน28 29เนี่ยผมว่ารอตรงนั้นดี
อืม ครับ ไอตัวนี้คือขึ้นไม่เท่าไหร่ฮะแต่นี่ครับตัวนี้ฮะปูนใหญ่ครับนี่ฮะโอ้โห ลูกค้า
ตอนนี้ข้ามมาแล้วมันข้าม200แล้วมั้ง
ลูกค้าเราคือ หลายคนก็มือสั่นนะหลายคนก็แบบเสียดายแบบโอ้
เนี่ย
120กว่าบาทนี่
ข้าม 200แล้ว
126 <laughs> บาทที่ทำอะไรอยู่อะไรประมาณนี้ เนี่ยฮะเห็นไหมครับ
อันนี้ดูดีดูดีนะครับเนี่ยอันนี้ดูดีนะอันนี้ดูดีนะเพราะข้ามเส้น200วันดีกว่าไอ้
นี่
PTGC ด้วยนะ
ครับ เนี่ยฮะไอ้ปูนใหญ่นะครับแล้วก็ IVL
ครับ ไอ้ปูนใหญ่เนี่ย high เดิมรอ high เดิมก็ได้ครับ220 230นะ
ครับนี่ IVL ก็ดูจะช้ากว่าเพื่อนหน่อยนะครับพี่เปียกว่าลงลึกมาก
ค่อย ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม
คือ IVL ถ้าจะซื้อก็แปลว่าชอบจริงๆแต่ว่าถ้าจะเล่นเก็งกำไรเนี่ยไปอยู่ที่ปูนใหญ่หรือ PTGC จะดีกว่า
ครับ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะเวลาเราให้ลูกค้าลงทุนก็เหมือนเดิมครับเราชอบตัวใหญ่ <laughs> งั้นลูกค้าเราก็จะมีปูนใหญ่กับปตท GC นะฮะเยอะ
ใช่ใช่ใช่ครับมันอยู่ที่หุ้นชุด
นะนี่ก็
A ด้วยนะชุดนั้นอยู่หุ้นชุด
ใช่ครับนะเราก็จะซื้อแบบนั้นนะครับ
A